สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาอัปเดตราคาเห็ดจ้า มาอัปเดตราคาเห็ดให้พี่น้องฟังเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ราคาเห็ดลานดอกจานเขมราฐ มื้อนี้เห็ดบวกก็อยู่ในราคา 550 จ้ะ นี่ เห็ดกำลังล้นตลาดพี่น้องเอ้ย ปีนี้เป็นเห็ดออกหลาย 2 ปีซ้อนนะที่เห็ดออก ปีที่แล้วเห็ดก็ออกหลายหลาย เห็ดเผาะ เห็ดปวก ผู้ใดหาบ่ได้ก็มาเอาอยู่นี่ บ่อึด ขายดีคักพี่น้อง ขายดีคัก เห็ดนี่ก็คืออยู่ลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลจ้ะ ริมโขงลานดอกจาน เขมราฐเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาแวะซื้อแวะชมได้จ้ะ มาแวะซื้อแวะชม เห็ดจะหลาย จะเอาข้ามมาแต่ฝั่งซ้ายก็หลายจ้ะ เอาข้ามมาแต่ เห็ดระโงก เห็ดระโงกในราคามื้อนี้ก็สิอยู่ในราคา 230 จ้ะ 230 เห็ดระโงก เห็ดกำลังถูกเด้อ เพราะว่าเห็ดล้นตลาดกำลังถูกจ้ะ ผู้ไปหายากกะเข้าดงเข้าดอนเนาะ มันยากเพื่อจะได้กิน ก็มาเอาอยู่นี่ มาเอาอยู่นี่ โลหนึ่งได้บักหลาย โลหนึ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดระโงกเป็นตาอ่อนซ้อนคัก ระโงกขาว ระโงกเหลือง ส่วนมากจะระโงกขาวหลายกว่า มีแต่ดอกส่ำกำปั้นกำปั้น หลายคักนะว่า เอาคนละโลละโลละโลไปเลย เลือกได้เด้อจ้า ที่ลานดอกจาน ซื้อเห็ดเลือกได้ นับแต่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็เลือกได้ เห็ดระโงกก็เลือกได้ มักดอกงาม เอาดอกงาม มักดอกใหญ่ เอาดอกใหญ่ มักแนวใดตามใจเลย เพราะว่าเห็ดล้นตลาด ให้เลือกเลย ตามใจลูกค้า แม่ค้าก็ใจดีตามใจลูกค้า มาโซนนี้ โซนนี้ โซนนี้จะเป็นเห็ดเผาะจ้ะ โซนนี้จะเป็นเห็ดเผาะ เป็นเห็ดเผาะหนัง โซนนี้ มีแต่อ่อนๆ นี่แม่ค้ากำลังปาดให้เบิ่งนี่จ้ะ กำลังปาดให้เบิ่ง ขาวจุนพูนจินพีนอ่อน งาม เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังเด้อจ้ะ จะได้ขายดีจ้ะ จะได้ขายดี เพราะว่าผู้คนเพิ่นก็จะมาเอาไปนึ่งฝากลงกรุงเทพฯ เนาะจ้ะ ให้ลูกให้หลาน นึ่งลงกรุงเทพฯ ให้ลูกให้หลานผู้ละ 2 โล 3 โล เห็ดเผาะก็โลละ 250 จ้ะ โลละ 250 กำลังลงจ้ะ อีกประมาณ 3 มื้อ อาจจะลงโลละ 200 จ้ะ 3 มื้อ อีก 3 มื้อจะลงประมาณ 200 เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ อัปเดตราคาเห็ดให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้ะ มาอัปเดตทุกมื้อในราคาเห็ดว่าแต่ละมื้อราคาเห็ดส่ำใดเนาะ เพราะว่าเห็ดกำลังล้นตลาด ผู้เพิ่นเงินบ่หลาย เพิ่นอยาก มันราคาแพง เพิ่นอาจจะบ่ได้กินแม่นบ่จ้า เพิ่นอาจจะบ่ได้ซื้อ เฮาก็มาอัปเดตให้เบิ่งว่าราคาเห็ดมื้อนี้เท่านั้นเท่านี้เนาะจ้า มันลงแล้ว เฮาผู้เพิ่นเงินบ่หลายก็จะได้มาซื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็จะได้มาซื้อ นี่ก็แมงแคงเด้อจ้ะ แมงแคง จานละ 100 จานละ 100 ก็ได้หลายเด้ สวดจานโจโกอยู่พี่น้อง เอาไปตำป่น เอาไปตำป่น แมงแคงไปตำป่น เห็ดเผาะจ้ะ เห็ดเผาะ เผาะหนัง ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเด้อ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ช่วงมันมีนี่ ซื้อไว้พี่น้อง ซื้อไว้ ซื้อไปนึ่งใส่ตู้ไว้ กินยามบ่มี ผู้เพิ่นมักว่า ผู้เพิ่นบ่มักก็คือว่าล่ะ คือผู้ข้านี่ก็มัก มักหลายเห็ดเผาะหนังนี่ ก็สิรอให้ลง 200 คือกันนั่นละ จะเอาเมือไว้จัก 10 โล คันลง 200 คิดว่าสิลงอยู่พี่น้อง คิดว่าจะลงอยู่ เดี๋ยวอีก 3 มื้อคิดว่าสิลง แต่ว่าจะมาอัปเดตทุกมื้อทุกมื้อ จะมาอัปเดตราคาเห็ดทุกมื้อให้ฟังเนาะ อยู่ลานดอกจานเขมราฐ ถ้าสนใจก็มาแวะชมแวะซื้อได้เด้อจ้าเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็มาเที่ยวมาชม แวะซื้อ มาโซนนี้ มาโซนนี้ก็จะมีกบ มีเขียด มีเห็ดเผาะ ป๊าด เห็ดเผาะนี่หลายที่สุด หลายกว่าเห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดเผาะ เป็นกระสอบกระสอบมาเลย กระสอบกระสอบมาเลย ป๊าด ปีนี้คาดว่าฝนจะดีหรือฝนจะแล้งพี่น้อง เห็ดออกหลายๆ แล้ว มันฝนจะดีหรือจะแล้ง แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ตกมาแฮงเลยเด้ล่ะ จะดีอยู่ดอกเนาะ เห็ดออกหลายแล้ว ส่วนมากเห็ดเผาะจะได้ขายดี เห็ดเผาะ